สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ อุ้ยมานั่งตรงนี้ทำอะไร ก่อนจะไปอย่างอื่นนะมาดูค่ะ อันนี้อยากจะนำเสนอปีนี้เขาดอกเยอะมากๆเลยนะ ดอกกุหลาบอันนี้นะคะ คาเมลา คาเมเลียนะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบที่เรียกว่าเขาจะมีกลีบเยอะๆนะคะ อันนี้ก็แทนถึงความรักที่มั่นคงนะดูสิ อุ้ยปีนี้นะดกดกมากๆเลยนะ อยากจะ อยากจะนำเสนอค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันหน้าบ้านเนาะ รถก็จะวิ่งไปวิ่งมานะ เราก็อยากจะเรียกว่ามาให้ชมบรรยากาศล่าสุดว่าช่วงของฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ก็จะมีดอกกุหลาบแล้วก็จะมีดอกหทัยหยาดทิพย์นะคะ นี่ก็เป็นดอก เรียกว่าดอกหยดน้ำตาเนาะ เขาก็จะสวยมากๆเลยนะ อุ๊ย อยากจะเด็ดไปให้ดู วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ มีลมเราเราก็พยายามจะมานั่งตรงมุมแบบ อันนี้เขาก็จะประมาณนี้คุณ เป็นหยดน้ำตาหทัยหยาดทิพย์นะ อู้ เป็นดอกไม้ที่เรียกว่าสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มีตำนานด้วย แต่เราก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนนะ แต่ว่าอันนี้เราก็รู้ว่ามันจะสวยมากๆ จะบานในช่วงเดือนมีนาเมษาประมาณนี้นะคะ ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยคือปลูกครั้งเดียวแล้วเขาก็จะอยู่ได้ตลอดไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ถ้าเรามาที่นี่เราก็ปลูกดอกไม้ที่ไม่ต้องไปซื้อหลายรอบ มาแล้วมาแล้ว เรื่องเผือกขอให้บอก เจ้าอาคิระเรื่องเผือกขอให้บอก วันนี้เรามาในหัวข้อชิวๆหัวข้อที่ไม่ซีเรียสนะ ข้อดีของการที่เราไม่รู้ภาษาเยอรมัน อุ๊ย อ้าว มีข้อดีด้วย อันนี้คือเราจะได้ไม่ต้องขำมากนะ ไม่ใช่ว่าการที่เราแบบ เอ่อ ไม่รู้เรื่องเลย มันก็มีข้อดีนะคะคุณ ข้อดีอย่าง อย่างไรเนาะ แต่ก่อนที่มันจะมาข้อดีมันก็จะมีข้อที่แบบว่าซีเรียสซีเรียสเนาะ ก่อนหน้านู้นอย่างที่บอกเนาะ มันก็จะต้องแบบต้องรู้ภาษานะ แต่ว่าวันนี้เอาแบบสบายๆก่อน มาอยู่แรกๆเชื่อสิว่าคุณจะฟังอะไรไม่รู้เรื่อง คนที่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องมันก็จะมีข้อดีนั่นเองนะ โอ้ย ข้อดีมันมีหลายข้ออยู่นะ เออ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ไม่รู้ภาษาแล้วมัน มัน มันจะมีแต่ข้อเสียมันไม่ใช่นะ เอาใส่ตัวนี้นะ ข้อดีอย่าง อย่างในตัวของเราที่ประสบมาโดยตรงเลยเนี่ย ข้อดีของมันก็คือ หนึ่ง เราจะเรียกว่า ข้อดีข้อหนึ่งนะคือเราจะไม่ ไม่เรียกว่าอะไรนะ ไม่โกรธกัน จะไม่ค่อยโกรธนะ นี่คือข้อดีที่เราเรามาอยู่แล้วเรารู้สึกว่า ตอนเนี้ยถ้าเขาพูดอะไรนี่คือเราเข้าใจมากแล้วเราจะจะรู้สึกโกรธหรือรู้สึกแบบไม่พอใจกันเยอะมันก็จะทำให้รู้สึก อยู่ด้วยกันยากเนาะมาแรกๆเราไม่ค่อยเข้าใจดีเนาะเขาพูดอะไรหรือเขาอาจจะ ตำหนิเราเหมือนพูดแล้วไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็จะบ่นแล้วก็ พูดออกมาอย่างเงี้ยเราก็ฟังไม่ออกแล้วก็ เออมันมันมันคืออะไรเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบ รู้สึกโมโหหรืออะไรแบบแบบนั้นเนาะ มันก็ทำให้เราแบบอยู่ด้วยกันได้ ง่ายกว่าที่เรารู้เยอะฉลาดมากเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากพูดอะไรรู้เรื่องหมด เอออะไรเงี้ยผู้ชายไม่ชอบนะ อ่ะคุณลองสังเกตดิ ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงเก่งคือหนึ่งผู้หญิงเขามีแบบฐานะเท่าเทียมกันคืออาจจะรวยกว่า เขาก็เลยยอมยอมไปอะไรอย่างนี้อันนี้ฟังให้ดีๆนะคะ ผู้ชายที่เขาแบบยอมยอมแล้วเราไปแสดงตัวว่าฉลาดเยอะฉันรู้ทุกสิ่งอย่างพูดมากอะไรอย่างเงี้ย มักจะอยู่กันไม่ยืด เนาะก็คือผู้หญิงเขาก็เอ่อร่ำรวยผู้ชายก็ร่ำรวยเขาก็จะไม่ค่อยจูนหากันเนาะอย่างมาแบบจนๆอย่างเราเนี่ยเราต้องรู้นะว่า ไปทางไหนเนาะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อดีของการที่เราแบบ ฟังไม่ออกเนาะ สามีนี่ตอนแรกเขาก็จะแบบ คือถ้าเราฟังออกนะเราว่าเรามีปัญหากันเยอะอาจจะอยู่กันไม่ถึงณปัจจุบันนี้ก็ได้เนาะ อย่างที่เขาบอกแบบให้เราตรงต่อเวลานะเรามาแรกๆเนี่ย เรามาแรกๆเนี่ยคือเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจนะแบบเขาพูดอะไรเราก็ไม่ค่อยแบบว่ามันสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ บางทีก็ตอบว่าเออเออยิ้มยิ้มแต่จริงๆอ่ะเขาไม่พอใจเรา นะแต่ด้วยการที่เขาเออ รักเราจริงแล้วเขามีความพยายามความอดทนนะอย่างที่บอกความอดทน ความอดทนต้องพกมาเมียฟังไม่ออกเขาก็ต้องพูดต่อไปนะแล้วเราก็จะไม่มีปัญหาเยอะเพราะ ไม่รู้สิว่าเขาพูดอะไรเราก็เออก็ก็ตามนั้นแหละ หรือบางทีเราทำอะไรแล้วไม่ถูกใจเขาเขาก็จะแบบ บ่นๆหรืออาจจะแบบว่าเราไม่ดีแต่ว่าเราฟังไม่ออกไง ฟังไม่ออกก็เป็นข้อดีนะอันนี้คือข้อดีนะแต่ถ้าอยู่ๆไปเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วอะ ถ้ามาใช้ชีวิตที่เนี่ยเราก็ต้อง อย่างน้อยเราก็ต้องรู้ภาษาของเขาแล้วก็รู้จักกฎระเบียบของเขานะคะวันนี้ก็โอ้โหมันก็อากาศก็ยังเย็น แต่อยากจะมานำเสนอดอกกุหลาบ แล้วก็มาพูดชิวๆวันนี้เอาชิวๆนะไม่ต้องฉลาดเยอะนะผู้หญิงเราบางทีเราฉลาดเยอะทำเป็นโง่บ้างก็ได้ ไม่ต้องแบบโอ้ฉันเก่งฉันฉลาดฉันรวยฉัน ไฮโซฉันกินอันนี้ไม่ได้กินอันนู้นไม่ต้องไม่ต้อง เพราะผู้หญิงที่แบบบางทีอาจจะเป็น มั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็รู้สึกแบบฉลาดเยอะ หรือแบบ เป็นตัวของตัวเองสูงนะ อันนี้ก็อย่างอย่างที่บอกเขาก็ต้องไปเลือกผู้ชายที่เหมาะสมกับเขาคนรวยเขาก็เลือกคนรวย อันนี้เราก็พูดถึงคนแบบมาในสภาพแบบจนๆอย่างเราเนี่ย มาแบบดูแบบซื่อๆ ไม่ได้ว่าแกล้งโง่หรอกโง่จริงๆ <laughs> ปวดหัว นะ อันนี้เราก็เอาแบบขำๆแต่ชีวิตจริงมันจะไม่มีขำแบบนี้ คลิปนี้ก็จะเอาแบบ เรียกว่าชิวๆนะ ไม่ใช่แบบเออฉันไม่รู้เรื่องเลยมาถึงแบบโอ้โหทุกข์หนัก ไม่ต้องมันมีข้อดีอยู่ นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ พัฒนาตัวเราเอง อันนี้ก็อยู่มาหลายปีแล้วมันก็ <laughs> จะว่าฟังอะไรรู้เรื่องมากก็ไม่รู้เรื่อง
จะว่าฟังอะไรรู้เรื่องมั่งก็ไม่รู้เรื่อง
เราจงอยู่กับความจริงเนาะ อะไรที่มันยังไม่รู้เรื่องเราจะพัฒนาตัวเราเองเนาะ ใครที่จะแวะมาแล้วก็จะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเรา อันนั้นก็เป็นยาวิตามินที่ดีที่สุดนะคะ เราอย่า ใครว่าเราโง่ไม่เจ็บใจเท่าเราว่าตัวเราเองโง่นะคุณ เพราะฉะนั้นเรา รู้เยอะกว่าที่เราไม่รู้ก็แสดงว่าเราฉลาดแล้ว อุ้ย อันนี้เลยคลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงสาวๆที่มาอยู่ใหม่ๆ คุณไม่ต้องกลัวนะ คุณจงมีความมั่นใจและจงเชื่อ นะ จงเชื่อแล้วคุณ ก็จะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อนะ เพราะว่าเรา มีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานการขอ อะไรต่างๆนานานะ ไม่ว่าจะขอ เรื่อง ขอเรื่องเนื้อคู่ ขอเรื่องเอ่อการเดินเอกสาร ขอเรื่องลูกเนี่ยเรามีความเชื่อ ทั้งๆที่บางครั้งเรามีความแบบอ่อนแอ คิดว่า เฮ้ย มันคงจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะไม่คิดอย่างนั้น เราคิดว่าเราเชื่อแล้วมันก็ต้องมีทางออก ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็เป็นกำลังให้กับสาวๆที่จะมีแฟนหนุ่มชาว ต่างชาติไม่ว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่เราใฝ่ฝันเราจง เรียกว่าสู้ต่อไปนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่แบบ เก่งภาษา นี่นี่บอกให้เริ่มต้นศูนย์เลยนะมาที่นี่ก็ไม่ได้รู้เรื่อง แต่เรามีความมั่นใจแล้วเราคิดว่ามันจะต้องผ่านไปได้ นะ แต่เราต้องมีความสู้แล้วก็ความอดทน แต่สิ่งที่สำคัญเลยผู้ชายที่คุณ จะมาอยู่กับเขานะ เขาจะอดทนกับเราไหม ถ้าเราอดทนฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่อดทนมันก็จบ อันนี้เป็นชีวิตเรื่องจริงที่บางคนอาจจะโดนทิ้งกลางทาง หรืออาจจะโดนทิ้งกลางคันมีหลากหลายคนแล้วก็มาอยู่ที่นี่มี คนอื่นๆที่เขาแบบ มีปัญหาเยอะแยะนะคะ อันนี้เราก็อยากจะฝากบอก เพราะฉะนั้น จงสู้แล้วก็ก้าวตบก้าวต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะ ก็เอาเป็นว่า ข้อดีเล็กๆน้อยๆของการที่เราไม่รู้ภาษานะ เพราะให้อุ่นใจสำหรับผู้หญิงสาวๆที่กำลังจะมาใช้ชีวิตที่นี่นะ เราก็มีความ มีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างแหละเนาะ อันนี้ เอาข้อดีๆแบบไม่ต้องซีเรียส เวลาเรามาอยู่ที่นี่เราต้องคิดว่ามันต้องไปต่อได้เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรา แล้วก็เราก็ขอมอบดอกกุหลาบสวยๆดอกอันนี้กอเนี้ยอู้เยอะมากๆเลยนะ ให้กับทุกๆท่านเนาะได้มีความ สุขแล้วก็สมหวังกับความรักเหมือนกับดอกกุหลาบที่ เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงนั่นเองนะ ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆทางนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss. ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.